สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมคู่ชิงชนะเลิศอันดับ 3 ครับ ฟุตบอล 11 คน Thai Denmark U15 Football Tournament ปีที่ 3 ครับ เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศครับ นี่อบจ.ชัยนาทครับ ที่ปีนี้ทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศครับ แต่ไปพลาดท่าแพ้ให้กับเกาะสมุยครับ ที่มีผู้เล่นน้อยกว่าครับ แพ้จุดโทษครับ มาเจอกับทางด้านภัทรบพิตรครับ บุรีรัมย์อะคาเดมี่ครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาอีกแล้วครับชิงที่ 3 ครับ ปีแล้วก็ไปไม่ถึงรอบชิงครับ มาแพ้รอบรองครับ ปีนี้เอาอีกแล้วครับ
ลงไปทำให้รู้ว่านี่คือตัวเราและนี่คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เฮ้ยจับพี่นะเว้ยก็อย่างที่เราคุยกันในห้องนะไม่อยากพูดซ้ำอะไรมาก อย่างที่บอกเฮ้ยวันนี้เล่นให้เต็มที่ เล่นให้สนุกนะเว้ยนะแล้วอย่างที่สำคัญที่สุดอย่างที่กูบอกเฮ้ย เราไม่ต้องการถ้วยหรอกเพราะโชว์ว่าเราเก่งอะเพราะเราแม่งดีที่สุดอะโชว์ด้วยตีนพวกมึงอะนะแล้วเราจะโชว์วันนี้โชว์ให้พวกมันรู้โชว์ให้ทุกคนทั้งประเทศรู้ว่าเฮ้ยว่าแชมป์ใน U16 U15 เนี่ยมันเล่นยังไงนะเพราะพวกมึงอะดีที่สุดสำหรับกูแล้วกูเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นวันนี้แหละว่าพวกมึงอะของจริงเป็นยังไงเมื่อวานมันแค่ฟลุกเว้ยอีก364วันเราดีที่สุดในประเทศเว้ยไปด้วยกันนะ 1 2 3เอาไปได้ไปน้อง
ครับปีที่3ครับเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับคู่แรกเป็นชิงอันดับ3นะครับ ภัทรบพิตรครับดูจังหวะนี้เอ้า แล้วบอลไม่เข้ากรอบ ชัยสิทธิ์ เลือกเสาสองเลยครับบอลได้ตั้งด้วยต้องระวังครับจิรพลไป ดีดมาครับแล้วดีต่อโอ้โห บอลจังหวะเดียวของภัทรบพิตรแล้วยิงนี้เซฟไม่เข้าครับโอ้โหจังหวะบอลจังหวะเดียวกล้องจับมาที่ยานพัฒน์มีผิวเลยถือว่าเซฟช่วยทีมเลยนะครับ ซ้ายมาโค้งมาแล้วได้บ่งครับ ยังมาทาง อ้าวแล้วเสีย ด้านขวาตอนนี้มีโอ้แล้ว ลุกมาเจอธนวีให้มาสาระพีซีดูจะแถไปได้ไกลแค่ไหนแล้วช่องนี้สาระพีซีแล้วโอ้โหมาครับคนนี้ นี่ครับ ขวาแม่นแค่ไหน เปิดมาแล้วเอาแล้วสะบัดหน้ากรอบมงมาได้ครับพนวัฒน์เอาแล้วดูบอลสวน ธนกิจช่วยเมืองปักธนกิจช่วยเมืองปักหนีมาได้ครับต้องระวังเลยตัวนี้แล้วข้างในมีโค้งมาบอลถึงไหมผู้รักษาประตูยานพัฒน์แล้วปาตรงนี้ ยังโชคดีของพระเจ้าชัยนาทครับโอ้โหไม่ได้ครับ พนวัฒน์ครับ ดูบอลตากโค้งเอาครับชโนไทยมงจังหวะเดียวแล้วโอ้โห สุดๆครับนี่ครับบอลแบบนี้ของภัทรบพิตรครับ โอ้โห
โรงเรียนภัทรบพิตรครับขึ้นนำเป็น1-0
1-0ครับชโนไทยครับ
จากผู้เล่นหมายเลข10
ชโนไทยคงเหม่งครับ
ธนกิจโชติเมือง
ไปหมายเลข9นะครับ
โทษทีครับจากผู้เล่นหมายเลข9ครับชโนไทยคงเม่ง
โอ้โห ดูครับคนตักเป็นใครครับคนตักโอ้โหดูครับนี่ครับให้เห็นครับนี่เรา stop ภาพนี้ให้ดูครับดูครับดูครับดูคนบอลอยู่ที่บอลแล้วดูด้านมุมจอครับดูชโนไทยครับจะออกตัวดูครับ ดูแล้ว timing การจ่ายแล้วบอลความแม่นครับโอ้โหจังหวะเดียวแล้วมง คมจริงๆครับ นะครับสูงแค่ไหนก็เอาไม่ถึงนะครับยานพัฒน์มีผิวครับเจอมงแบบนี้ครับ ดูอีกครั้งครับ ดูครับโค้งมาแล้ว ความแม่นนี่คือแบบเด็ก15ครับทั้งเปิดทั้งมงครับ เฉียบมากครับ 1-0 ครับ วิ่งสุดจากรันเวย์ครับมาประมาณนี้ตรงนี้พอดีครับเอาโหแล้วดูบอลจังหวะเดียวของชโนไทย ธนกิจสับดู step เท้าของการ footwork แล้วปาดมา 2-0 ครับโอ้โห ธนกิจช่วยเมืองปาก assist ครับคนยิงนี่ ใครครับ
โรงเรียนภัทรบพิตรครับขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-0 ประตูจากไปด้วยหมายเลข
ดุษฎีครับ ยกนิ้วให้เพื่อนเลยครับ แปร tap in ง่ายๆขาของธนกิจช่วยเมืองปากครับ step footwork นี่ดีมากนะครับ tap in ง่ายๆเข้าไป ลูกที่2ของพระราชบพิตรนี่ครับ ให้กำลังใจ ชัยนาทสุดๆเลยครับโอ้โหนี่คือ แฟนมาที่ดีเอาแล้วช่องนี้แล้วโอ้โหสิริพลโอ้โหนี่การจ่าย แบบ killer pass ของปฏิรูปกรุงเทพครับได้โชว์ให้เห็นแล้วยกมาเสาสองมีไปลูกขวาไม่ถนัดขวาไม่ถนัดเอาซ้ายเกี่ยวเอาซ้ายเกี่ยวเข้าซ้ายยกดีแล้วตวัดเลยบอลไม่มีใครมาชาร์จครับ ปฏิรูปกรุงเทพครับโฮซิลแห่งเมืองชัยนาทเลยครับ ขวามาครับพงพันธ์ลากมา พงพันธ์ย้ายช่องนี้ชาโนไทยได้ช่องแล้วเดียวเดียวกับยันไปบีผิวแล้วก็เรียบร้อยครับ 3-0 ครับโอ้โห
โรงเรียนภัทรบพิตรครับขึ้นนำเป็น 3-0
พอใจหรือยัง <laughs> พอใจหรือยังครับยังไปเอาบอลมาอีกครับโอ้โห เดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องอีกทีนะครับทำไมกล้องจับไปนะครับเดี๋ยว เหมือนก่อนเกมอะไปพูดกับเด็กไว้ครับนะครับไปพูดกับน้องๆไว้ให้แบบเต็มที่ที่สุดครับดูอีกครั้งนึงครับภาพช้าจังหวะเข้าช่องมาพงพันธ์ครับโอ้โหได้ assist ครับแล้วคนยิงลูกที่2ชโนไทยครับ2ลูกนะครับของเจ้าตัวครับลูกที่3ของภัทรบพิตรครับ ปลุกเร้าเพื่อนๆต่อครับ ดูทางด้านสิทธิพลไกรลาด เล่นช่องนี้แล้วปาดมาจอยิงหูปฏิรูปกรุงเทพไม่ได้แล้วโดนกระแทกหลังผู้ตัดสินไม่ได้ว่า ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษให้ครับโอ้โหเมื่อกี้บอกผู้ตัดสินไม่ได้ว่าครับ โอ้โหน่าครับแล้วก็ได้จุดโทษนะครับดูครับจังหวะคืนที่เดิมครับ ซ้ายมาของสิทธิพลไกรลาดครับจังหวะเห็นเพื่อนทำทางครับ แปะจังหวะไปพื้นที่ว่างครับพยัคฆ์ครับหักซ้ายเข้ามาครับแล้วบอลมาถึงไปรูปกรุงเทพก็ยิงติดบล็อกชัยสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ มาจากข้างหลังแล้วก็มากระแทกครับทางด้าน สิทธิพลแซ่ริวครับดูอีกครั้งนะครับ ดูครับเนี่ยจังหวะโอ้โหมีมือท่อนแขนออกมาผลักครับผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเลยนะครับ โอ้ปฏิรูปกรุงเทพครับ จะสังหารจุดโทษครับได้หรือเปล่าอับจอชนาทวิ่งมาไปลูกกรุงเทพยิงหลงทางครับ ไล่มาครับ 3-1 ครับ
จากผู้เล่นหมายเลข8ครับปฏิรูปวงเทพ
ดูครับเท้าซ้ายเจ้าตัวครับวิ่งมาหลอกหลอกด้วยสายตาหลอกทั้งหน้าทั้งสายตาทั้งหน้าเท้าเลยนะครับ แต่ทุกอินนอกหลงเลยครับ ดูอีกครั้งครับดูว่าสายตามองแล้ว ดูครับ ทำท่ามันจะยิงไปฝั่งขวาของประตูครับ สารัตอามินซี ย้ายมาตรงกลาง ดูจังหวะดึงไปครับเปลี่ยนสปีดบอลแล้วไปแล้วไปครับกระชากครับ แล้วปาดโค้งมาชโนไทยแฮตทริกหรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โหไม่มีธงด้วย ธงไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับโอ้โหไม่ได้ครับสิทธิพลไหลต่อไปลูกกรุงเทพเอาครับ ยังไม่หักสุดเส้นแล้วอ่านดักได้นะครับ แล้วผู้สินเป่าจบเลยครับ เป็นทางด้าน พระราชประพิษครับได้อันดับ 3ไปครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าทีมโรงเรียนภัทรบพิตรครับชนะทีมโรงเรียนองค์การบริหารจังหวัดชัยนาท
กองจับมาที่ชโนไทยคงเหม่งครับยังอยู่นะครับ
3-1 ทำให้โรงเรียนภัทรบพิตรครับคว้าอันดับ 3ในรายการ
ถือว่าเด่นเลยครับผู้เล่น ตัวลุกของภัทรบพิตรครับ